รับบาตรวันที่ 3 ของสามเณรม่อน
ยายแดงไงไม่อยู่จับมือกัน
มด
ยายแดงนี่กลัวได้เห็นกันเหรอ ยายแดงนี่หาย
ใส่ที่มันอีก
ไม่เอาหรอกเอาแค่พาดเดียวพอแล้ว
หน้าจำกันไม่ได้แล้วล่ะ
เขาก็เหมือนกันแหละ
จับตรงนี้จับ
เอาใส่ให้หมดใส่ให้หมด
ว่าแม่จับพี่เคาะบาทเนี่ย เนี่ยตาเหลี่ยมมองมอง
เดี๋ยวไว้มั่ง มันหมดไม่ได้ไม่มีกิน
คนนี้ก็อยู่แต่คนนี้มองมอง มองพระ
เดี๋ยวไว้กินหน่อย
อะไรเนาะ น่ะ
แล้วลูกศิษย์เป็นไงลูกศิษย์ นอนหลับดีไหม
หลับดีพากันโกน
บ้านพากัน เนี่ยที่การอยากกิน แต่ที่จอเขาเมื่อวานไม่ใส่บาตร
โมใส่ไหนใส่ตรงนี้ใส่ฟ้า ใส่นี่ใส่ มนใส่โน้ตมนใส่นี้ อ้าว ยายใส่นี้ เดิน เดินยายใส่นี้
ดูเอานี่ใส่อ่ะ
อ้าวใส่
นี่ใส่เอา
มา
นี่ถือหยังล่ะคุณเนี่ย
มา
อันนี้มีหมูกระเทียมด้วยนะวันนี้ ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตั้งเขาเตี้ยใส่
อยากใส่เน้นเพราะ
โอ้ย
ใส่เน้นเน้นจะ
แกะแม่ตอนแล้วพอ
พี่เพียน
หอบกลับวัด
เดี๋ยวพี่ตูนแป๊บนึง
โมรู้ไหม
จะใส่เน้น
แล้วพ่อยังคิดแต่โง่นี่
เอาปัจจัยใส่ย่ามไปก่อนเอาปัจจัยใส่ย่ามก่อนจะร่วงเอาหงายฝาเนหงายฝาวางจะได้ไม่หก ระวังโดน พี่ตูนระวังโดน
ใส่น้ำ
หงายฝามือวางจะได้ไม่หก โอเคเอาฝาวางบนบาตรจะร่วงไหม
ลูกศิษย์หาบเอาดีกามั้งเอาหาบ เอาหาบหาบโหลดต้องอยู่พ่อใส่ รถเข็นเล็กเราเนาะ
ใส่
วางลูก
วาง
ก็จะหอบยาก
เอาวาง
มันวัดอะไรอ่ะ
จะใส่เน้น ทุกจ้าด้วย เฮ้ยมันเก่งจริงๆ เดี๋ยวมันเดินมันทั้งขัดสมาธิเลย เขาปูไว้เลยขัดสมาธิเลย
นั่งตรงนั้นอ่ะ เอานั่งลง
นั่ง ไม่ต้องขัดสมาธินั่งยองๆ
ไม่ขาดบอก
สัพพิติโยวิวาทันตุสัพพโลกวินาศตุมาเทภวะวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสติจังวุตตาปจาริโนสัตตาโลธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขังพลัง
ได้แล้วเราสวยได้แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ถ่านอีกก้อนนึง
ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆอ่ะ เน้นอย่าเอาลืมเอาเค้กมาฉันในตู้เย็นนะดูวันหมดอายุด้วยนะ
สิ้นสุดการรับบาตรวันที่ 3 ขอบคุณครับ